ไม่หรอกเดี๋ยวมันจะสร้างความร้าวฉานไม่เป็นไรฮะ อะไรนะครับไปตรงนู้นใช่ไหม รอก่อนได้ไหมถ้าจับครบคิดว่าวันนี้น้องปอจะไม่ได้ร้องนะครับผมก็ขอบคุณนะฮะสำหรับวันนี้สามเพลงที่เอามาฝากกัน ใช่วันนี้เอามาฝากกันสามเพลง แถม ก็รอก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวน้องรอ
แถมโอ้ตายตายตาย
น้องรอแป๊บ
แถมก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับผม
เอ้ย ขอเสียงแฟนคลับน้องปอหน่อยครับ
ดีนะช่วยกันกรีดนะ
ตะกี้นั่งกันอยู่หลังเวทีน้องปอมาบอกกับผมว่าพี่ครับผมว่าผมคงร้องเพลงช้าไม่ได้แล้ว เข้าเรื่องกันต่อนะฮะ น้องปอบอกว่าพี่ครับผมคงร้องเพลงช้าอีกไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมร้องเพลงช้าแล้วผมไม่รู้จะทำท่าอะไร ผมก็เลยแนะนำน้องว่าซิงเกิลหน้าน้องก็ลองออกเพลงช้าแล้วน้องก็ลองเต้นดูสินะฮะ มีใครพร้อมฟังน้องปอร้องเพลงกันหรือยัง ถ้าน้องปอเต้นเต้นตามเปล่า ชัวร์เปล่า ตรงนี้บอกชัวร์มากอะจริงป่ะ เต้นจริงป่ะ พี่ยืนดูนะ ถ้าไม่เต้นนะ ขอเสียงให้น้องปอดังๆหนึ่งรอบครับแล้วฟังปอนิดนึง